ขันธ์ของไตรปิฎกมีห้าอย่าง ขันธ์ของเราก็มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ฉะนั้นขันธ์ห้าของเราก็มี มารมันก็มีกิเลสมาร อุปกิเลสสิบหกที่มันอยู่ในจิตใจของเรานั่นเอง อภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้าย โกโทความโกรธเคือง อุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันนั่นเอง จนถึงความประมาทมัวเมานั่นเอง อุปกิเลสสิบหกนี่แหละ เป็นมารที่เราต้องข้ามให้ได้ ถ้าเราข้ามกิเลสมารไม่ได้ เราก็ข้าม ขันธมารไม่ได้ พอข้ามขันธมารไม่ได้ มัจจุมารมารความตาย ก็จะมาตัดรอนเรานั่นเอง เทพบุตรมารเราก็จะอยากเป็นเทพบุตร อยากเป็นเทพธิดา อยากเป็นพรหมต่างๆ ก็เป็นมารอย่างหนึ่ง อภิสังขารมาร มารที่ละเอียดที่มันฝังอยู่ในจิตใจของเรา จิตใจของเราจะง่วนอยู่ใน